ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงแข้งทองโรงเรียนค่ะข้างมีทั้งสองคนนะคะเป็นน้องๆจากโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสองหลวงพ่อเงินอนุสรณ์ค่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักน้องๆทั้งสองคนไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มที่น้องคนแรกนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อนายนพรุชเชียงรุชื่อเล่นชื่อก้าครับ
ค่ะ
ชื่อวรวุฒิประดับ
อ่าชื่อเล่นชื่อ
ตาม
น้องตาม ค่ะน้องตามแล้วก็น้องกล้านะคะอย่างแรกเลยเนี่ยเมื่อกี้คุยกันนอกรอบแล้วค่ะเดี๋ยวบีแนะนำให้เองเลยละกันนะคะน้องตามตอนนี้ค่ะเขาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะเรียนแผน วิทย์ วิทย์ประยุกต์ก็คือวิทย์รวมกันกับกายภาพคือเป็นวิทย์กีฬานั่นแหละนะคะส่วนน้องก้าก็เรียนแผนเดียวกันนะคะแต่ว่าอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าแล้วอืมซึ่งน้องๆสองคนนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเขาเพิ่งกลับมาจากการแข่งขันนะคะ วันนี้ไปแข่งขันที่ไหนมาน้องก้า
เดอะมอลล์บางกะปิ
อืม เจอทีม
ภูตาหลวงครับชลบุรีครับ
เออเล่าให้พี่ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
แพ้ครับแพ้ห้าสอง
เออแต่ไม่ต้องทำเสียงเศร้าเอามาเล่าให้ฟังเป็นอย่างนี้เป็นไงบ้างตรงนี้เราบกพร่องวันไหนคะ
การจบสกอร์ครับแล้วก็ เขาอาจจะสดกว่าทีมเราก็ได้เพราะว่า
อืม
เมื่อวานเราก็แข่งมาแล้วแมตช์หนึ่ง
ค่ะ เหนื่อยไหมก่อนจะไป
ก็เหนื่อย ครับ
คือเขาได้เรื่องของความฟิตมากกว่าเราว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเจอกันในสภาพปกติเนี้ยเราคิดว่าเราจะเอาชนะเขาได้ไหม
ได้
ได้นะ
ครับ
ทีนี้เราไว้ไปแก้ตัวในแมตช์หลัง
ครับ
ค่ะแล้วตรงจุดที่เสียไปเนี่ยคิดว่า ถ้าเราจะแก้ไขเนี่ยในสภาพที่เราก็เหนื่อยแบบนี้แหละ ถ้าเราเล่นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าเราเหนื่อย ไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าเราเสียประตูเร็วด้วยหรือว่ายังไงคะ
เสียประตูเร็วด้วย
อืม ถ้าเกิดว่า เราไม่เสียประตูเร็วเนี่ยโอกาสที่เราจะชนะมีไหมน้องก้าววันนี้
มีครับ
อืม
ยิงประตูเยอะแต่ไม่เข้าครับ
ยังไม่ยังไม่จบไม่ได้ใช่ไหม
จบไม่ได้ชนเสาบ้าง
อืม น้องตามนะคะน้องตามเป็นไงบ้างไปแข่งขันวันนี้กดดันไหม
ก็กดดัน
อืม เรารู้ชื่อทีมภูตาหลวงเนี่ยพอเราฟังชื่อคู่แข่งแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างตอนแรกเลยที่ต้องไปเจอ
ก็ ง่ายๆครับน่าจะชนะได้
เออ
สบายๆ
อือหือ
คราวนี้เล่นไปก็ ผ่าน
อืมเอออะไรที่มันทำให้เราพลิกผันน้องตาม
มันเสียประตูง่ายครับผิดพลาดแบบแต่เกมรุก
อืม
เกมรุกเขาดี
ค่ะเรียกได้ว่าคือเขาอะมาในสภาพของความฟิตมากกว่าเราอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคือพอเราไปเล่นเนี่ยร่างกายของเราเหนื่อยนะคะอย่างที่น้องตามบอกพอเราเหนื่อยเนี่ยเราก็ไม่พร้อมพอไม่พร้อมเนี่ยเราก็ไปเสียประตูเร็วพอเสียประตูเร็วนี้ประตูก็ไหลเป็นอย่างนี้ใช่ไหมน้องตาม แล้ว จุด ที่เราคิดว่าเราจะสามารถเอาชนะเขาได้เนี่ยในแมตช์ต่อๆไปสมมติต้องไปเจอกันอีกเนี่ยเราคิดว่าเราควรจะต้องเอาชนะเขาที่ตรงไหน
แบบ เปิดรับเต็มที่แล้วก็รุกเต็มที่
อืมเล่นเกมรับให้เหนียวแน่นใช่ไหมคะแล้วจบเกมรุกด้วยการยิงสกอร์ให้แม่นยำอ่าตรงนี้ถือว่าถ้าเกิดเราทำได้แบบนี้ปุ๊บเราจะสามารถเอาชนะเขาได้ อ่ะพูดถึงเรื่องการเตรียมทีมกันบ้างดีกว่าค่ะน้องทั้งสองคนนี้นะคะเป็นชุดที่จะต้องเตรียมทีมไปป้องกันแชมป์ในรายการอะไรน้องก้า
ภูเก็ตเกมครับ
อืม ความพร้อมมาถึงไหนแล้วช่วงนี้
ก็ยังไม่รวม ตัวกันเลย
เออจะแข่งขันเมื่อไหร่คะ
ก็ สิ้นปีนี้ครับ
ประมาณช่วงเดือนตุลาคม
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ยังไม่ได้รวมทีมกัน
ครับ ก็น่าจะรวมทีมกับ โรงเรียนกีฬา
อืม
ก็รวมกันไป
ค่ะ ก็ตรงนี้เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าการไปป้องกันแชมป์เนี่ยโค้ชเองเขาก็บอกพี่บีแล้วบอกว่ามันกดดันกว่าการไปเอาแชมป์อีกเพราะว่าคนเราเนี่ยที่จะไปแข่งนะคะตามภาษาทีมเลยรู้ว่าเราต้องมาแข่งกับแชมป์เก่าอ่ะแน่นอนเขาจะมาเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เนี่ยเรามีวิธีการอะไรที่จะไปรับมือกับเขาบ้างน้องก้า
เราก็ ซ้อมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเขาเหมือนกัน
อืมเขามากันร้อยเราก็ไปร้อย
เราก็ร้อยเหมือนกัน
เออ ค่ะแล้วก็ในเรื่องของ เทคนิคพิเศษ อ่าพี่รวมกันเลยนะคะแท็กติกเทคนิคเทคนิคพิเศษเออเทคนิคพิเศษที่เราจะใช้ซ้อมเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์และเราเหนื่อยร่างกายไม่ฟิตพอไม่ firm พอไม่พร้อมเราเลยไปแพ้มา แล้วเราจะมีวิธีการอะไรถ้าเกิดว่าแมตช์แข่งขันมันชนชนชนกันอย่างเงี้ยเราจะต้องมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงน้องก้า
ก็พักผ่อนให้เต็มที่ครับ
อืม
แล้วก็กินอาหารที่เกิดประโยชน์กับร่างกาย
ค่ะ ถือว่าประสบการณ์วันนี้สามารถสอนเราได้เป็นขั้นตอนการเรียนรู้ไปเนาะ
ครับ
ค่ะอ่ะเรื่องของกีฬากันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของการเรียนกันบ้างดีกว่าค่ะการเรียนก็สำคัญนะคะน้องๆเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการเรียนหนังสือควบคู่กับการเล่นกีฬาซึ่งต้องบอกว่าการเรียนเนี่ยถือเป็นปัจจัยหลักใช่ไหมคะอย่างน้องตามเองเนี่ยเขาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ก็ถือเป็นการเริ่มต้นของในการเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายเพราะฉะนั้นเนี่ยในการวางแผนอนาคตเนี่ยอาจจะ ว่างอยู่นะคะเป็นการลองค้นหาในสิ่งที่ตัวเองชอบอ่าเรามาถามก่อนดีกว่าว่าน้องเขาชอบวิชาอะไรมากที่สุด
ชอบเรียนวิชาไทย
ภาษาไทย
สังคม
ภาษาไทยกับสังคมเออเพราะอะไรคะ
ก็เรียนสนุกดีครับก็
ภาษาไทยเราชอบอะไร
มันเป็นภาษาของประเทศเราด้วย
อืมภาษาไทยอยากจะถามว่ามันเป็นการแต่งกลอนหรือว่าเป็นการ
ครับ เป็นแต่งกลอนแล้วก็เขียนเรียงความ
อืมแล้วก็จะมีวรรณคดีใช่ไหมคะที่เราจะต้องศึกษาเออถ้าย้อนวัยไปค่อนข้างจะนานเหมือนกันนะพี่ก็จะเออตอนที่พี่เรียนเนี่ยก็มีการเรียนภาษาไทยก็จะมี เรียงความถือเป็นอะไรที่สำคัญมากชอบเขียนเรียงความไหมคะ อ่าอย่างเขียนเรียงความนี่หรือว่าเขียนบันทึกประจำวันเขียนอะไรก็แล้วแต่ก็เอาไปต่อยอดในอนาคตได้นะคะต่อไปนี่อาจจะเป็น ผู้ประพันธ์บทละครอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเออก็ว่ากันไปนะคะอาจจะ เล่นกีฬาฟุตซอลไปด้วยทำอะไรพี่ก็เลื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆนะคะอ่ะเรื่องของการเรียนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญตรงนี้เนี่ย การสนับสนุนจากที่บ้านเป็นยังไงบ้างคะซึ่งอย่างที่พี่บอกไปแล้วว่าการเรียนสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บ้านเขาก็ต้องมองว่าสำคัญเหมือนกันแต่ว่าน้องตามเองเนี่ยก็เล่นกีฬาด้วยเล่นกีฬาในส่วนของฟุตซอล อยากจะถามว่าความกังวลใจของผู้ปกครองเนี่ย มีบ้างหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วผู้ปกครองเข้าใจว่าในการเล่นกีฬา
ครับมีเข้าใจ เขาไม่กังวลอะไร
เออไม่ได้กลัวใช่ไหมว่าเราจะเล่นกีฬาแล้วทิ้งการเรียน
ไม่
อืม ตรงนี้นี่เรามีวิธีทำให้เขาเข้าใจหรือว่าเขาเข้าใจอยู่แล้ว
เขาเข้าใจแล้วก่อนมาตอนมหนึ่งเขาก็เข้าใจอยู่แล้วก็ต้อง ขาดขาดเรียนไปเล่นกีฬาบ้างก็
อืม
มีบ้าง
ค่ะแล้วเขามีถามสอบถามไหมคะสักถามเป็นห่วงเออเป็นยังไงบ้างเรียนไปถึงไหนเรียนไม่ทันเพื่อนหรือเปล่า
มี
อืมแล้วมันเคยเกิดขึ้นบ้างไหมเรียนไม่ทันเพื่อนเนี่ยบางทีเราต้องหยุดเรียนอย่างสมมติวันนี้อาจารย์จะสอนบทเรียนบทเรียนใหม่ละเราต้องเริ่มบทเรียนใหม่ยูนิตใหม่ตรงนี้เนี่ยถ้าเราขาดเรียนเราไป เล่นการแข่งขัน เราเรียนไม่ทันเพื่อนบ้างไหม
อ๋อมีเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งครับเขาแบบจะคอยตามงานให้
อืมอันนี้คือเป็นเพื่อนสนิทเราหรือว่าเป็นอาจารย์มอบหมายคะ
เพื่อนเพื่อนสนิท
อ๋อเพื่อนสนิทของเราเองเขาก็จะคอยตามงานไว้ให้แล้วก็คอยดูให้
ครับ
เออถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีนะคะอย่างนี้นี่ต้องทำตัวยังไงคะเพื่อถึงจะรักเราแล้วเพื่อถึงจะดีกับเราแบบนี้
อ๋อก็มีอะไรก็แบ่งปันครับ
อืม
ไม่โกรธเคืองเรื่องอะไร
ใช่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดความจริงใจใช่ไหมคะในเมื่อเรามีความจริงใจให้กันนะคะเราจริงใจเพื่อนเพื่อนก็จริงใจกับเราตรงนี้นะคะบางคนเนี่ยเขาบอกว่าตอนช่วงวัยนี้นะเป็นช่วงที่เพื่อนเนี่ยจะสนิทกันมากที่สุดเลยสำหรับบางคนนะอย่างพี่บีเองเนี่ยก็ไม่ใช่หรอกพี่บีเนี่ยสนิทกับเพื่อนตอนมหาวิทยาลัยแต่ว่าตอนช่วงมัธยมเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นช่วงที่ ทุกคนเนี่ยได้มาอยู่ด้วยกันในห้องห้องหนึ่งแล้วก็เรียนไปด้วยกันทั้งหมดเลยสมมติว่าวันหนึ่งมีแปดคาบเรียนด้วยกันทั้งแปดคาบเลยตรงนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญแล้วควรจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีตรงนี้เอาไว้นะคะเป็นหัวช้อนที่ดีอ่ะอันนี้ในส่วนของน้องตามมากันถึงน้องกล้าบ้างดีกว่าน้องกล้าในส่วนของการเรียนตอนนี้อยู่มัธยมศึกษาปีที่ห้า
ห้า
แน่นอนว่าอีกปีหนึ่งเนี่ยเราจะต้องคิดในเรื่องของการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาตรงนี้น้องกล้ามีความคิดวางแผนในเรื่องนี้ไว้บ้างอย่างไรคะ
ก็ตามที่อาจารย์เขาพูดไว้ว่า มีโควต้าเข้ามาพวกมหาลัยอย่างเงี้ย
อืม
แต่
ค่ะ
เราเราก็จะดูว่าเราถนัดหรือเปล่า
อืม มีอะไรบ้างถนัดอะไรชอบอะไรคะ
ชอบพวก
วิทยาศาสตร์เหรอคะ อ๋อ
วิทยาศาสตร์กับสุขศึกษาครับ
อ๋อ มันก็จะมีวิทยาศาสตร์การกีฬาใช่ไหมคะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะฮิตกันในหมู่ของนักกีฬาค่ะบางคนก็ชอบเรียน หนังสือด้วยนะคะแล้วก็ชอบเล่นกีฬาด้วยเนี่ยบางคนก็อาจจะอยากเอาความรู้เนี่ยมาดัดแปลงในเรื่องของกีฬาอาจจะมีเรื่องวิชาสถิติก็ยากเหมือนกันนะต่อไปเดี๋ยวก็ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแผนการวางอนาคตต่อไปคือใช้ประโยชน์จากการที่เราได้เป็นนักกีฬามันก็จะมีทุนการศึกษาเราก็ใช้โอกาสตรงนั้นใช้สิทธิ์ตรงนั้นใช่ไหมคะตรงนี้ เราเล่นในตำแหน่งกองหน้า อะไรที่ถือว่า จะบ่งบอกว่ากองหน้าคนนี้เป็นกองหน้าที่มีประสิทธิภาพ
การยิงประตูครับ
อืมเป็นผลลัพธ์ใช่ไหมคะ
การ แล้วก็การ ความคล่องตัวครับ
อืม ยังไงคะคล่องตัวยังไงคือเราสามารถ เอ่อพาบอลไปกับเราได้
พาบอล พาบอลไปยิงประตูได้
อืม อืมตรงนี้ แล้วการจ่ายบอลให้เพื่อนล่ะคะถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญไหมสำหรับกองหน้า
เป็นครับ
เป็นใช่ไหมไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราลอยเพื่อนจ่ายให้เราอย่างเดียวใช่ไหม
เป็นการพัด ใช่ไม่ใช่ครับต้องพัดบอลให้เพื่อนแล้วก็ไปหาตำแหน่งที่ว่างครับ
อืมเราต้องเรียกได้ว่าเราต้องหาช่องทางในการที่เราจะทำประตูให้ได้
ครับหาตำแหน่ง ทำประตู ครับ
เพราะว่าเราทำประตูได้เกมจบเกมเปลี่ยนอ่าถือเป็นอะไรที่
ครับ ครับ
เป็นหน้าที่ของกองหน้าที่สำคัญอ่ะสุดท้ายนะคะบิ๊กก็อยากจะให้น้องๆค่ะเขาฝากถึงน้องๆอีกหลายๆคนนะคะโดยการที่ให้น้องเขาพูดถึงตนเองค่ะเวลาที่ไปแข่งขันกลับมาเนี่ยแล้วบางครั้งนะคะอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะว่าแน่นอนนะคะว่า สองทีมมาแข่งขันกันทีมหนึ่งชนะก็ยังมีทีมหนึ่งแพ้ค่ะแต่ในเมื่อเราเป็นหนึ่งในทีมที่แพ้เนี่ยเราจะไม่ทีจะมีวิธี ปลอบใจตนเองมีวิธีบอกตัวเองว่ายังไงอ่ะน้องก้าค่ะ
ก็ ท้อได้ครับแต่อย่าถอยครับ
อืม
เพราะว่า แต่ถ้าเราแพ้วันนี้ก็วันหน้าก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ น้องตามค่ะ
ก็ ซ้อมให้หนักขึ้นครับ แล้วก็กระตุ้นเพื่อนๆ ให้อยู่รวมทีมกันให้ได้ อย่าท้อ
อืมค่ะ เป็นคำตอบที่ดีมากๆนะคะมีการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะทีมเวิร์กสำคัญมากๆนะคะในการเล่นเป็นทีมเวิร์กที่ดีเนี่ยแน่นอนนะคะว่าฟุตบอลหรือฟุตซอลเขาไม่เล่นกันคนเดียวเขาเล่นกันเป็นทีมเวิร์กที่ดีถ้าเรามีระบบทีมเวิร์กที่ดีเนี่ยอะไร ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยก็ย่อมที่จะเกิดขึ้นได้ตามมานะคะอ่ะวันนี้นะคะพี่ต้องขอขอบคุณน้องๆสองคนมากนะคะที่เขามาช่วยแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังแน่นอนค่ะว่าชนะกลับมาเนี่ยคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะคะทุกคนก็ต้องดีใจอยู่แล้วแต่ว่าบางทีความผิดหวังเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตของคนเราค่ะบางคนเกิดมานะคะสมหวังบ้างผิดหวังบ้างเป็นเรื่องปกติของชีวิตนะคะน้องๆอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากค่ะแค่เราตั้งใจทำมันมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็มีใจรักมีความจริงใจกับสิ่งที่ตัวเองทำอย่างดีที่สุดแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีมากๆแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ว่ารายการของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ ในเบรกหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามสรุปผลการแข่งขันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ว่ามีการแข่งขันอะไรไปบ้าง และมีผลสกอร์เป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงค่ะ